สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันแสงรุ้งนะคะสัปดาห์ที่แล้วพันแสงรุ้งนำเสนอเรื่องราวของพี่น้องไทยใหญ่ว่าด้วยเรื่องเขาเป็นใครมาจากไหนสถานการณ์โดยรวมๆปัจจุบันเป็นอย่างไรรวมทั้งได้รับรู้ว่าอัตลักษณ์ของพี่น้องไทยใหญ่มีอะไรบ้างสัปดาห์นี้พิเศษมากขึ้นค่ะเราจะเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยใหญ่ด้วยการเรียนรู้ผ่านการแสดงชุดหนึ่ง ที่เรียกกันว่าจ้าดไตหรือจ้าดแซงไต เป็นศิลปะที่รวบรวมศิลปะทุกแขนงเอาไว้ด้วยกันน่าสนใจและจะเรียนรู้อะไรได้บ้างต้องติดตามค่ะ เพลงจ้าดไตบางเพลงเป็นเพลงประจำคณะ เช่นเพลงไหว้ครูเพลงยกย่องจ้าดไต เพลงรักเพลงเกี้ยว แต่บทพิสูจน์ว่าจ้าดไตคณะไหนเป็นที่ชื่นชอบมากกว่ากันอยู่ที่การใช้ไหวพริบด้นหรือคิดเนื้อเพลงสดๆบนเวทีค่ะ
จ้าดไตเนี่ยยิ่งดึกยิ่งคึกคักค่ะแต่ช่วงที่สำคัญที่สุดก็คือจะเริ่มมีการขอเพลงขอให้บนเวทีเนี่ยร้องในสิ่งที่เราอยากจะฟังด้วย
จะได้ขามาเห็นเงินอยู่ที่น้องขอคุยไปเย้าใครถอมความปั่นเก่ามาหาเขา
เดี๋ยวเราไปคุยกับมู่หริ่งตะพึ่งบุญหมอกวามประจำคณะยอดแซงแรงใหม่กับละจิ่งสาวน้อยมากความสามารถทั้งร้องทั้งรำ ละจิ่งทำงานอยู่กรุงเทพแต่เมื่อไหร่ที่คณะต้องการตัวก็พร้อมจะกลับมาร่วมแสดงค่ะ เห็นอยู่บนเวทีอะค่ะคนดูเขาก็จะเขียนจดหมายน้อยขอเพลงกัน อันนี้มีด้วยวงเล็บไว้ว่าให้มา40 บาท50 บาท
ครับ
แต่ว่าเราอ่านไม่ออกเลยเนาะแต่เนาะว่าเขาเขียนอะไรมาบ้างส่วนมากเขาขออะไรกันนะคะ
เกี่ยวกับความรักเอ่ยหรือว่าจากบ้านมาบางคนก็ถ้ามีงานบุญงานอย่างเงี้ยก็เขาจะว่ามีลูกเป็นสางรอง แต่ไม่มีพ่อจะทำยังไงดี
ก็จะมีจดหมายน้อยเขียนไปแนบสตังค์20 บาท
ครับ
แล้วก็บอกว่าโอ้ยอยากจะฟังความล่องคงว่าด้วยเรื่องคิดถึงบ้าน
อ๋อเมื่อในเฮาไหลยานไกลเอาน้ำตาไหลนองยำเตียนเฮือนตำที่เฮาผาดยานมา มังปอกคุ้ง คุ้งขอบมือถึงอยู่ มุงด้วยเส้นทางห่างโปเงาเหมือนเจอยามเมื่อละลาที่ไหลขึ้นหอดเพียวปอกเมื่อสู่ นี่ครับ
ก็คือคิดถึงบ้าน
บางปองก็ให้
บางทีก็แบบร้องไห้อะไรมองดูเส้นทางไปกลับบ้านอะไรเงี้ย
เมื่อไรจะได้กลับ
แล้ว
แล้วก็
บ้าน
เคยมีอารมณ์นี้ไหมตอนอยู่แถวทำงานอยู่ที่ไกลบ้านมีอารมณ์นี้ไหมคะ
คิดว่าเมื่อไหร่จะได้ มีค่ะ มี ก็คือบางทีก็มีร้องไห้
แล้วฟังอย่างที่เขาร้องแล้วเป็นยังไง
นี่ก็อยากร้องไห้เหมือนกันละดู เนี่ยบางทีเขาอาจจะคิดถึงบ้านจริงๆด้วย
โอ้ใช่ใช่เอา
เนี่ย
ยากๆแบบยาก
มี คนขอเพลงมาที่จากลาดจริงสมมุติว่าเนี่ยเนาะ
ดูลีลาน้ำเสียงฝ่ายหญิงบ้างนะคะจดหมายน้อยฉบับนี้
ข้าเฮา ตายคำหยวก อยู่เมืองไต้
บอกว่าตัวเองมาจากรัฐ Shan
ปอทอง บ่มีเงินไหลให้ขึ้นเมือง
ทำงานนานแล้ว แต่ยังไม่มีเงิน
ย้อนให้น้อง
อยากจะขอเพลงและกำลังใจจากละจิง
คือต้องปันให้จึงมีเงินสิกลับ นั่น
ปีเจ้า
อ่านจดหมายจบไม่กี่อึดใจละจิง
ยานมา
ก็ร้องเป็นเพลงออกมาค่ะ
ตีเมืองไทยในคนปีเฮาเป มายามขี้อยากยานเนอพาน้อยตีคนปีเสาอยากใจปีเฮาอย่าปีซ้ำลืมลาจริงอ่อนยิงน้องเตสุดต้องปันในค่ะอ้อนอ เนี่ยค่ะ อาจจะมีผิดพลาดมั่งนิดหน่อย
คล้ายๆกับว่า แบบว่า ถ้าคนคนนั้น
ตื่นเต้นมากเลย
เขากลับไปแล้วถึงแม้ว่ามีตังหาได้ตังแล้วลาจิงอวยพรไป อวยพรให้เขาแล้วมีตังแล้วจะกลับไปเนี่ยลาจิงยังว่าอย่าลืมน้องด้วยนะ
เป็นโชคดีของคนเล่นจ้าดไต เพราะว่าเราจะเหมือนได้รับจดหมายอะไรที่ได้รู้ถึงความคิดความฝันความทุกข์ความลำบากของคน
ครับ ครับ คล้ายๆแบบสำรวจนะครับเราไม่ต้องลงพื้นที่สำรวจ
โดยจ้าดไตแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยก็เป็นเหมือนคนบอกข่าวคนส่งข่าวของคนไทยใหญ่ในยุคที่ไม่มีหนังสือพิมพ์ไม่มีวิทยุนะคะคณะจ้าดไตไปเล่นที่ไหนก็เหมือนเอาเรื่องราวของที่นู่นที่นี่ไปบอกเหมือนเป็นศูนย์รวมของคนไทยใหญ่เมื่อมีการแสดงจ้าดไตปุ๊บก็จะมีคนไทยใหญ่ไปนั่งรอดู
มาจอมไผ่หลายๆ
อ๋อมาจอมลูกจอมหลานมากูคืนหาตัวเดี๋ยวมือเขาอยู่เมืองนอกหาตัวจัดได้น่ะ
ฟังเยอะๆมันก็ดีนะกะมันสนุกกันมันมีความสุข มันเหมือนอะไรเครียดอย่างสักอย่าง
แม้จ้าไตจะสร้างความบันเทิงครบรสให้คนดูแต่ไม่ถึงกับยึดเป็นอาชีพได้นะคะ หลังเสร็จการแสดงศิลปินแต่ละคนต้องแยกย้ายหางานรับจ้างค้าขายเลี้ยงหลาน และจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งเมื่อเข้าสู่ช่วงงานบุญค่ะ ทุกวันนี้แม้จะมีความบันเทิงรูปแบบใหม่ๆแต่จ้าดไตยังมีที่ทางเป็นของตนเอง มีนักแสดงรุ่นใหม่มีแฟนๆเกาะติดเหนียวแน่นหน้าเวที จ้าดไต ยังมีลมหายใจเพราะความรัก และความภาคภูมิใจในศิลปะของชนชาติตนเอง
ประทับใจความเป็นศิลปะเพื่อสังคมนะศิลปะที่สร้างความสนุกสนานบันเทิงให้กับมวลชนอย่างสดๆคืนนั้นอาจจะเสียงไม่ดีแต่มีดนตรีที่เพราะเหลือเกินคืนนั้นอาจจะรำไม่สวยแต่มันมีความสุขเหลือเกินนะครับอยู่ร่วมกันระหว่างคนที่ใช้อัตลักษณ์ทางภาษาทางเครื่องแต่งกายมันมีสิ่งบางอย่างที่บอกว่าเราคือใครเรามาจากไหนพลัดถิ่นมาด้วยส่วนหนึ่งกับคนที่เกิดในแผ่นดินตามหลังมานะครับให้เขารำลึกและก็ภูมิใจในมรดกของเขา
ว่ามีไว้เจ้าไหนในเฮาหลี เฮ็ดกว่าเลยเฮาช่ำหม่อมเฮ็ดเลยเอาหาลายกว่าในปองว่าเจอคือจุ่มใน
ในเมื่อมีอาจารย์ที่คิดค้น แล้วก็เป็นผู้ให้กำเนิดวัฒนธรรมสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าชาติไหนก็แล้วแต่ไม่สามารถจะรักษาสิ่งนี้ได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคือชนชาติเนี้ยไม่มีคุณค่าเลย
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะพี่น้องไทยใหญ่กลุ่มนี้ลี้ภัยหนีภัยสงครามมาจากรัฐ Shan ความสุขที่ได้จากการชมจ้าดไตเป็นหนึ่งในความสุขไม่กี่อย่างที่พอจะหาได้และรอคอยมีเรื่องราวปัญหาสิ่งที่ต้องแก้ไขสิ่งที่ต้องเผชิญหน้ามากมายหลายอย่างเลยทีเดียวสำหรับคนไทยใหญ่กลุ่มนี้ ถ้าหากใครได้ชมรายการแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะได้ DVD เพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องราวของคนไทยใหญ่ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์อัตลักษณ์และเรื่องของจ้าดไตติดต่อมาได้นะคะเราจะจัดไว้ให้20 ชุดส่งมาที่ pansr@thaipbs.or.th อย่างที่เขียนไว้ให้นี้หรือที่จดหมายค่ะตู้ปน25 ปทฝ3แยกลาดพร้าวกรุงเทพ10901นะคะและยินดีรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆค่ะ สำหรับสัปดาห์หน้าพันแสงรุ้งจะนำเสนอเรื่องราวของคนไทยใหญ่ที่พลัดถิ่นพลัดบ้านเกิดมาเป็นแรงงานที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้างและมีสิ่งใดที่เราควรจะเรียนรู้พบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ